สวัสดีค่ะ วันนี้สาวย่าจะพามากินแกงปลาดุก ใส่ ฟักหรือหมังน้ำเต้าก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็มีบวบด้วย ผักก็มีใบมังลักแล้วก็ ใบ ผักสะแงง สะแงงหรือสะแงะวะสะแงงแล้วก็ค่ะ ก่อนจะมากินกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ กดกระดิ่งด้วยค่ะมาค่ะ กาดอย่าตกนะคะ กาดอย่าตกค่ะ นะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยมาค่ะ มากินด้วยกันเด้อมากินกับสาวย่าเด้อทุกคนเลย ฟักหรือน้ำเต้าไม่รู้หวานดี อันนี้บวบ กล้องก็บางวันก็ขาวบางวันก็ดำ ไม่ว่ากันหรอกค่ะ เพราะสุดท้ายก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองดำ <laughs> ทำไมถอยมาดีกว่า ใกล้ไปบางทีหน้าใหญ่นะใช่ไหมคะ เกิดบางคนก็ผ่านไปผ่านมาแล้วเขาไปดูใน iPad อย่างเงี้ย จะไม่เต็มจอนี่กับ หนังกลางแปลงใช่เหรอ <laughs> สาวย่าก็พูดไปเรื่อยเด้ออย่าถือสากันเด้อสิเจ้า เว้าลิ้นเว้าหัวหมัวม่วน เว้าอย่าง เครียดเนาะ คนเราเครียดอยู่แล้วจะเครียดอีกทำไม ว่าพี่น้องเออบ่ธรรมดามีกระปูนำ มีปูหน้าขาเก๋นำ ปลากระเจ้าเลี้ยงนี่แบบเลยนะ ปลาดุกที่เขาเลี้ยงนี่มันเนาะมันจริง อันนี้อร่อยอะ แต่ไม่รู้ชื่ออะไร น้ำเต้าเหรอ น้ำเต้าใช่ไหมน้ำเต้ากินได้ใช่ไหม เพราะว่า คำว่าน้ำเต้ามันบ่ก็เห็นแต่ ตอนยังน้อยๆอ่ะ ตอนเด็กๆอ่ะ เห็นของ ตาหรือของใครนะ มันจะคล้ายๆกับเป็นขวดน้ำเต้ากระปุ๊บอะเนาะแล้วก็มัดแล้วก็มีหู ใส่น้ำกินอะ ย่ำกิน ตักผักสวบสวบได้ เข้ามา ตอนปลารส ยาสารส เพราะก้างมันเล็กแต่ก้างใหญ่ไม่กลัวค่ะ กลัวก้างเล็กนี่แหละ เพราะบางคนจะเห็นว่าอ้าว บางทีขากระปูก็ยังกัดงวกงวกใช่ค่ะขากระปูเพราะเรารู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ แต่ก้างปลาเฮาบูหูเนาะ เฮาหูแต่แกนกลางมันบางทีมันจะมีก้างเล็กๆกันนะ ถ้าเป็นกระปูอย่างนี้เขาก็หูเนาะกระปูมัน ค่อยขั้นหูค่อย กระปูมันบ่ได้มีหังก่อนขยองอย่าง ค่อยไอ้นี่เซ็ตมือเด้อ เนี่ย ก้างปลา กระปูมันบ่ได้มีแบบ โอ้โหอย่างวะมันบ่ได้มีกล้ามขนาดมันมีแต่ไอ้นี่ออกมา ขออนุญาตเด้อ บ่ทันเอาหมดเลย ขออนุญาตกัดเด้อ แค้วคือสิแตะก่อนกระปูแล้วเนาะ หนึ่งสองสามอึ๊บ อันนี้ตัวผู้ อันนี้เรารู้ว่า กระดูกหรืออะไรมันอยู่ตรงไหน ถ้าพยายามเคี้ยวเลย จะก้างปลา จัก ก็เอาง่ายๆค่ะ คือลูกมะขอนี่นะสาวย่ากินลืนอึดปุ๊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 ด สองลูกสามลูกกลืนได้ เป็นลูกมะขอนะ คนอีสานก็รู้จักเลยเนาะลูกขอ เพราะมันลื่น ใช่ไหมคะ แต่ถ้ากินตำมะยม ยังใดสาวย่าก็กลืนบ่ได้เม็ดมะยม ทั้งๆที่เม็ดมะยมเล็กกว่าเม็ดมะขอตั้งหลายเท่า แม่นบ่ สาวย่าหมายถึงจังซี่นะบ่แม่นอ้าว ก้างปลาเล็กกว่าก้างปู แล้วทำไม ปูกัดกวบกวบกวบเพราะว่าปะที่ก้างปลาปะคือย่านห้วย ก้างปูนะฮู้จักเนาะว่ามันอยู่ไปเฮาสามารถกัดได้แต่ก้างปลากลืนลงไปทิ่มคอแล้วห่วย มันเพื่อเคยถือก้างปลาทิ่มคอสิรู้ มันรำคาญกลืนน้ำลายก็อับอับอย่างนั้นน่ะ แล้วพอรู้ว่าก้างปลามันติดคอเฮานี้อู้พยายามกลืนตายแต่น้ำลายได้แบบนี้กลืนอับอับอับ มันเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะ อันนี้เฮาฮู้ก็อย่างเงี้ยเฮาก็ เคี้ยวให้มันละเอียดอย่างเงี้ยโอเค เรารู้ไง คือว่าซื่อๆล่ะ ถ้าสิ่งที่เรารู้ใหญ่ปานใดเฮาก็บ่ย้าน แต่สิ่งที่เฮาบ่ฮู้และเฮาบ่เห็น เฮาย้าน แม่นบ่ สิเลิกบังโน กระดองปูค่อยอยู่ทางใด ไอ้ที่ค่อยเฮ็ดเงื้อ สุดท้ายค่อยจะคบกับพุงแก้มค่อยบ่รู้คบ คิดเบิ่ง ขนาดแก้มผู้เจ้ายัง คบ ปลาดุก พูดว่ามัน มันแต่มันว่า เบิ่งกระดองปูเด้อ โอ้ เอาอันนี้ออก ใช่ ข้าวยัด ข้าวยัดมันปู ยัดเข้าไป ข้าวเหนียวเลยเนาะ ตอนยังน้อย เพราะอันนี้นะ ก็บอก ซ่อมช้อนมันเข้าไม่ได้ อื้อหือ มันดี เก็บกระดองไว้ใส่ตุ๋นในนี่ดีไหมเนาะ ตุ๋นไข่ เที่ยง สุดยอด เขาท่าปันเลือกเจ้าเอ้ย เปิดทั้งพัดลม เปิดทั้งแอร์ เฮ็ดอย่าปล่อยผมงามสลัวหั้นนะ พัดลมก็หวีหวีหวี ผมมัน บ่เว้ากันเนาะ คนเฮารักกันแพงกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะซุมเจ้า สาวย่าบ่ซังไผเด้อสาวย่า สาวย่าบ่ค่อยซังไผ ไผซังไผแล้ว มาบอกว่าสาวย่าซังนำเนี่ย บ่ ซุมเจ้าซังเดี๋ยวก็ซังไปโลด ข้อยบ่ได้ซังนำ ข้อยสามารถคบได้ทั้งสอง แต่บ่ต้องเล่านะ เรื่องซุมเจ้าผิดกันให้ข้อยฟัง บ่ต้องเล่าหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องของพวกคุณเนาะ ไม่เกี่ยวกับเรา ทุกวันเนี้ย บ้านเมืองก็เป็นแนวนี้อยู่แล้ว สาวย่าเป็นคนลักษณะแบบ บางเทื่อก็เป็นคนง่ายๆค่ะ บ่มีปัญหาก็บ่อยากเดินเข้าไปหาปัญหา นอกจากว่าปัญหามันสิมาหาเฮาอีหลี ถ้าสมมุติว่าเลี่ยงบ่ได้อีหลีปัญหานี่ก็ค่อยๆแก้ส่ำนั้นล่ะค่ะ บ่ยาก สาวย่าเป็นคนง่ายเกินไป หรือเป็นคนยากจั่งใดก็สาวย่าก็บ่จักคือกัน บ่จักตัวผู้เจ้าของบ่เทื่อก็ได้ โอเค คลิปนี้สาวย่าก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวย่านะคะ ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 27 คนแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพ เทคแคร์ตัวเองด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกค่ะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าสาวย่าจะพากินอะไร ถ้าไม่มีใครดูสาวย่าจะตามไปหลอกหลอน คลิปนี้ บ๊ายบาย